もちろん私が弁償ということで新品のバイクは購入しますし、思い出の
วันนี้มากับเรื่องราวของน้ำใจคนไทยนะคะ
กราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้ก็มาพบกับน้องสา สาวลาวเหนืออีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อซึ่งวันนี้น้องสาก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังนำกัน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องสาก็ฝาก FC ทุกๆท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องราวข่าวสารในวันนี้นะคะแอดจะพาทุกคนไปชมญี่ปุ่นนะคะ ร้องไห้หนักมาก ร้องไห้ระงมระงายเลยนะคะ ทุกท่าน คนไทยใจดีจนกลายเป็นไวรัลเลยนะคะ เปลี่ยนความโศกร้ายเป็นความโชคดีให้แก่ชาวญี่ปุ่นคนนี้นะคะ ทุกท่าน ซึ่งว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ พวกเราไปรับชมพร้อมกัน แต่ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องสาก็ขออนุญาตหลายๆเด้อมาทางช่องของ Thailand Lover ที่น้องสาจะได้นำเอาคลิปวิดีโอของเขามาเผยแพร่ต่อให้ FC ทุกท่านได้ฟังนะคะ หลังจากจบคลิปวิดีโอแล้ว พวกเราก็มาส่องความคิดเห็นของชาวไทยนะคะว่า พวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นแนวใดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ทุกท่าน ซึ่งว่าญี่ปุ่นคนนี้นะคะ ร้องไห้ระงมระงายเลยค่ะทุกท่าน คนไทยใจดีมากเลยนะคะ ที่สามารถช่วยสาวญี่ปุ่นคนนี้นะคะทำให้เขานะคะ ความโศกร้ายกลับกลายเป็นความโชคดีเลยนะคะ ทุกท่าน ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมกันเลยจ้า
もちろん私が弁償ということで新品のバイクは購入しますし、思い出の
วันนี้มากับเรื่องราวของน้ำใจคนไทยนะคะ สาวญี่ปุ่นค่ะ เธอไปเที่ยวตลาดจริงใจที่เชียงใหม่ค่ะ เที่ยวอยู่ดีๆ มารู้ตัวอีกทีว่ามอเตอร์ไซค์หายค่ะ แล้วก็ไปพบน้ำใจจากคนทั้งชุมชนเลยไม่มีใครสักคนปฏิเสธความช่วยเหลือค่ะ
ร้องไห้หนักมากเลยนะคะทุกท่านนะสงสารมากเลยนะคะโอ้โห
แถมน้ำใจคนไทยบางคนเนี่ยยังเปลี่ยนเรื่องที่แสนเศร้าให้กลายไปเป็นความซาบซึ้งนะคะ เป็นเรื่องเหนือความคาดหมายของคนญี่ปุ่นเขาจริงๆเลยนะคะ
ว้าว
ที่มาพบเจอคนไทยใจดีเหมือนกันหมดทั้งชุมชนขนาดนี้ค่ะ
โอ้โห ทุกคน
โดยเจ้าของเรื่องราวนี้นะคะ เป็นสาวญี่ปุ่นค่ะที่มีโอกาสได้มาเที่ยวที่เชียงใหม่นะคะ
โอ
ประเทศไทยค่ะ
้
เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนหน้านั้นนะคะ
ดูสิคะทุกคน
แล้วก็เช่นเดียวกับนักท่องเที่ยวทุกคนละค่ะ มีความสุขกับการท่องเที่ยว กินอาหารดื่มเครื่องดื่มสุดแสนอร่อยเธอไปที่ตลาดจริงใจค่ะ
โอ้โห
ทีนี้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะ จน 20 นาทีกว่าๆผ่านไปเนี่ย ก็เต็มไปด้วยเรื่องราวของความสุขค่ะ โดยวิธีการเดินทางของเธอนะคะ ก็คือเลือกยืมมอเตอร์ไซค์ขับมาเที่ยวชมเชียงใหม่ แล้วก็มาถึงที่วัดแห่งหนึ่งนะคะ ชื่อว่าวัดหมื่นเงินกองนะคะ วัดแห่งนี้เนี่ยเธอก็รีวิวเอาไว้ละเอียดเลย เธอบอกว่ามันอาจจะไม่ได้โด่งดังสำหรับนักท่องเที่ยวมากนักนะ แต่ว่าคนญี่ปุ่นน่ะรู้จักกันดีเลยแหละ
โอ้
เพราะว่าเคยมีภาพยนตร์ญี่ปุ่นน่ะมาถ่ายทำที่นี่ด้วย แล้วเธอก็ตั้งใจมาที่นี่แหละ เพราะว่าเคยเห็นรีวิวของนักท่องเที่ยวญี่ปุ่น ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เธอประทับใจที่วัดนี้นะคะ ก็คือพระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่ค่ะ กับรูปปั้นเทวดาเล็กๆน่ารักมากมายนะคะเธอบอกมีอยู่เต็มวัดไปหมดเลยจากนั้นค่ะเธอก็ไปแวะนั่งพักแล้วก็ทำงานอยู่ตรงร้านกาแฟนะคะร้านกาแฟก็อยู่แถวๆบริเวณวัดนั่นแหละทีนี้พอเธอออกมาความสุขความเพลิดเพลินใจคุณผู้ชมหายไปหมดสิ้นเลยเพราะมารู้ตัวว่า
โอ้โห อือหือ
มอเตอร์ไซค์ของเธอที่ขับมาเนี่ยอ้าวจอดเอาไว้ใกล้กับกำแพงวัดมันหายไปแล้วนะคะเธอก็พยายามเดินหาด้วยตัวเองแต่ว่าไม่พบค่ะก็เลยตัดสินใจ
โอ้โห
ขอความช่วยเหลือจากคนในพื้นที่เธอก็เล่านะคะบอกว่าเป็นความโชคดีของเธอเลยที่คนไทยในพื้นที่เนี่ยเข้ามาช่วยเธอแล้วก็ใจดีกันหมดทุกคนเลยเอามาเริ่มต้นที่คนแรกนะคะพี่ผู้ชายเสื้อสีม่วงนะคะคือพี่คนนี้น่าจะอยู่แถวๆร้านกาแฟนั่นแหละเขาอะโทรแจ้งตำรวจนะคะโทรหาตำรวจแล้วเขาก็บอกเธอนะว่ายืนรอตรงนี้นะ
อือหือ
เดี๋ยวอีกสักครู่นึงนะ 5-10 นาทีเดี๋ยวตำรวจก็มาแล้วแล้วก็พี่คนนี้นะยังบอกอีกค่ะว่าแล้วถ้าเกิดว่าคุณสื่อสารกับตำรวจไม่รู้เรื่องเดินกลับมาหาผมนะผมอยู่ที่ร้านกาแฟนี่แหละจากนั้นนะคะตำรวจก็มาถึงค่ะตำรวจมาคนเดียวนะแต่พี่ผู้หญิงที่อยู่แถวๆนั้นมาจากไหนก็ไม่รู้ก็อยู่แถววัดนั่นแหละพอรู้ว่าเธอเดือดร้อนก็เข้ามาช่วยค่ะพี่เขาก็พยายามสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษนะคะต้องบอกว่าพี่เขาไม่ถนัดภาษาอังกฤษเท่าไหร่แต่ก็พยายามมากๆเลยนะคะโดยที่เธอบอกว่าพี่ผู้หญิงท่านนี้ให้ความช่วยเหลือเธอทุกอย่างเลยอย่างจริงใจด้วยถึงแม้ว่าภาษาอังกฤษของเธอจะไม่ดีนะก็ตามแต่ก็พยายามปลอบใจเธออย่างมากเลยค่ะโดยพยายามทำให้เธอร่าเริงนะมีการถ่ายรูปเซลฟี่กันด้วยนะแล้วก็บอกว่า
อืม
don't cry don't cry อย่าร้องไห้นะและระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่ประสานงานกับตำรวจอยู่ค่ะพี่ผู้หญิงคนนี้แหละก็ไปโทรตามลูกสาวมาอีกเอามาช่วยขับรถนะคะพาเธอไปส่งถึงสถานีตำรวจอีกด้วยค่ะเธอบอกว่าเธอเคยได้ยินเรื่องที่ไม่ดีเกี่ยวกับตำรวจไทยนะแต่เคสเนี้ยงานเนี้ยตำรวจนี่สุดยอดจริงๆค่ะตำรวจที่เธอเจอเนี่ยใจดีกับเธอมากๆเลยแล้วเธอก็รู้สึกตื้นตันด้วยที่ชาวบ้านในละแวกนั้นนะคะพอรู้ข่าวว่าเธอมอเตอร์ไซค์หายออกมาช่วยกันเดินตามหามอเตอร์ไซค์กันยกใหญ่เลยแล้วก่อนจะคาดว่าเฮ้ยมอเตอร์ไซค์อ่ะมันอาจจะถูกขโมยไปหรือเปล่านะอันนี้ชาวบ้านเขาคาดนะคะก็พูดกันวิพากษ์วิจารณ์กันไปใหญ่จนไปถึงกับมีคำพูดว่าจังหวัดเนี้ยมันอยู่ติดกับพม่ามอเตอร์ไซค์หายแบบนี้บ่อยๆแหละออกพม่าไปซะมั้งแหมพอเธอได้ยินก็ท้อเลยค่ะหมดหวังแน่แล้วคราวนี้แม้จะเห็นว่าตำรวจไทยเนี่ยใส่ใจเธอดีมากๆเลยก็ตามนะคะแต่ความหวังว่าจะได้มอเตอร์ไซค์กลับมาเนี่ยมันก็ลดลงแล้วค่ะทีนี้ค่ะไอ้มอเตอร์ไซค์คันนี้ล่ะค่ะเธอไม่ได้เช่ามาด้วยนะแต่ว่ามันเป็นของเจ้าของที่พักที่เธอเช่าอยู่เนี่ยแหละค่ะเธอเล่าว่าพอเกิดเหตุเนี่ยเธอก็รีบติดต่อเจ้าของไปทันทีเลยนะคะเจ้าของห้องเช่าเนี่ยบอกว่ารู้สึกผิดมากๆเลยทำมอเตอร์ไซค์หายเนี่ยพร้อมกับแสดงความรับผิดชอบค่ะว่าเธอเนี่ยยินดีที่จะชดใช้ค่าเสียหายให้นะแต่ว่าแทนที่เจ้าของห้องนะคะเจ้าของมอเตอร์ไซค์คนนั้นจะโกรธเธอค่ะ เขากลับบอกกับเธอว่าดีแล้วที่ไม่มีอุบัติเหตุ ดีแล้วที่คุณปลอดภัยไม่เป็นอะไร ซึ่งคำพูดนี้ล่ะค่ะทำให้เธอเสียใจมากขึ้นไปอีกจนกลั้นน้ำตาไม่อยู่แล้วก็ซาบซึ้งด้วยนะคะ เหมือนกับเธอเนี่ยเอาปัญหามาให้คนอื่นๆ แล้วก็ทำให้คนอื่นๆเนี่ยเดือดร้อนกันไปหมดนะคะ ก็ทั้งรู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกซาบซึ้ง เธอก็ร้องไห้ออกมาตามคลิปเนี่ยแหละค่ะ ในระหว่างที่เธอกำลังจะกลับที่พัก เธอก็ได้กำลังใจจากพี่ผู้หญิงคนเดิมนั่นแหละ ที่เจอที่วัดนะ เขาก็จะคอยส่งข้อความมาให้ เธอก็เลยฮึดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ลองไปเดินตามหามอเตอร์ไซค์ดูเองอีกครั้งสิ แล้วปาฏิหาริย์ก็มีจริงค่ะ ก็ไปเจอมอเตอร์ไซค์ของเธอนะ จอดอยู่บริเวณวัดค่ะ แต่ว่าห่างจากจุดที่เธอจอดเอาไว้พอสมควรนะ ทีนี้พอเธอได้เจอรถแล้วเนี่ย เธอก็บอกกับทุกๆคนที่ช่วยเหลือเธอเลย เธอบอกว่าขอบคุณมากๆเลย เธอจะกลับมาอีกครั้ง แล้วก็รู้สึกซาบซึ้งมากๆกับสิ่งที่คนไทยเนี่ยทำกับเธอ น้ำใจชาวเชียงใหม่เนี่ยรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย เธอจำไว้ไม่มีวันลืมเลย
จบไปแล้วนะคะทุกท่านสำหรับคลิปวิดีโอ ถือว่าโอ้โห สาวญี่ปุ่นท่านเนี้ยนะคะ เขาก็ได้พบน้ำใจจากทั้งชุมชนเลยนะคะ ไม่มีใครสักคนเลยนะคะ ที่คนปฏิเสธความช่วยเหลือของเขาเลยนะคะ แถมทุกคนก็ยังใจดี เปลี่ยนเรื่องแสนเศร้าให้กลายเป็นความซาบซึ้ง เป็นเรื่องเหนือความคาดหมายที่พบเจอ ซึ่งว่าเขาก็ภูมิใจมากเลยนะคะ ที่ได้เจอคนไทยที่มีน้ำใจขนาดเนี้ยนะคะ ทุกท่าน ซึ่งว่าเขานะคะ มาเที่ยวอยู่เมืองไทย โอ้โห เที่ยวไปเดินไปเพลินไปกับการเที่ยวชมของเมืองไทยนะคะ เพลิดเพลินไปเกี่ยวกับการเที่ยวชมนะคะ อยู่มารู้อีกทีนะคะ ซึ่งว่ามอเตอร์ไซค์หาย โอ้โห ได้พบน้ำใจกับคนทั้งชุมชน ซึ่งว่าก็ทำให้เขานะคะ สามารถเปลี่ยนจากเรื่องเศร้าๆกลายเป็นเรื่องที่มีความโชคดี หรือว่ากลายเป็นเรื่องที่ปาฏิหาริย์เกิดจริงๆเลยนะคะ ทุกท่าน ว้าว ทีเนี้ยนะคะ พวกเราก็ไปช่องความคิดเห็นของชาวไทยนะคะ ว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งท่านแรกแสดงความคิดเห็นเอาไว้แบบนี้นะคะ ทุกท่าน ผมคนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือคนญี่ปุ่นแล้วรู้สึกดีใจ และมุมมองของคนถัดมานะคะ ทุกท่าน ผมเกิดมาเป็นเพศชายที่น่านับถือศาสนาอิสลาม แต่ผมรู้สึกดีใจมากที่เกิดมาบนประเทศไทย ถ้าให้เลือกได้ ไม่ว่าจะสักกี่ร้อยกี่พันครั้งก็ตาม ผมก็จะขอเกิดมาเป็นคนไทยตลอดไป เท่าที่ดูมาผมว่าคนไทยกับคนญี่ปุ่นเนี่ยแหละที่ดีที่สุด และมุมมองของคนถัดมานะคะ ทุกท่าน ขอขอบคุณชาวเชียงใหม่มากค่ะที่ช่วยเหลือจนสำเร็จ และทำให้ประเทศไทยมีชื่อเสียงขึ้นมาอีก และมุมมองของคนถัดมานะคะ ทุกท่าน ที่ญี่ปุ่นก็ช่วยไทยเยอะ เรื่องของหายมีเครื่องประทับใจมากมาย และมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน อยู่ญี่ปุ่นมา 15 ปีรู้เลยว่าทุกประเทศในโลกคนญี่ปุ่นรักคนไทยที่สุด และมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่านก็เป็นมุมมองของคนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ซึ่งเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้แบบนี้นะคะทุกท่าน คนไทยสวยทุกสัญชาติครับ ส่วนตัวรักคนญี่ปุ่นครับ แล้วเนี่ยนะคะทุกท่านก็เป็นบางมุมมองนะคะที่แอดได้นำมาอ่านให้ FC ทุกท่านได้ฟังซึ่งว่าได้เห็นได้รู้แล้วก็โอ้โหซาบซึ้งในน้ำใจของคนไทยมากเลยนะคะทุกท่าน ซึ่งว่าคนไทยนะคะทำให้นักท่องเที่ยวติดใจมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่มีน้ำใจช่วยเหลือหรือว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทุกๆคนของนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวประเทศไทยนั่นเองนะคะทุกท่าน ท้ายเนี้ยนะคะทุกท่านถ้าหากว่า FC ท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะ ท้ายเนี้ยน้องสาก็ขอขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกๆท่านที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ท้ายเนี้ยนะคะน้องสาก็ฝากช่องน้องสาสาวลาวเหนือด้วยนะคะ ฝาก FC ทุกๆท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอเนี้ยนะคะขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย